สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในกิจกรรมเกมการศึกษา พบกับคุณครูโบ คุณครูศุภลักษณ์โพธิปัสสานะคะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมจับคู่ธงชาติไทยของเรากันนะคะ งั้นเราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ มาดูที่รูปภาพแรกเลยนะคะ เราจะมีอยู่สามตัวเลือก คุณครูจะให้เด็กๆเลือกรูปภาพข้างล่างนี้ว่ารูปภาพไหนเหมือนกับธงชาติข้างบนค่ะ ติ๊กตอก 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 รูปที่หนึ่ง สอง สาม รูปไหนเอ่ย รูปที่สามถูกต้องเลยค่ะ มาต่อที่ข้อที่สองค่ะ อ่า เด็กๆมาช่วยครูเลือกกันหน่อยนะคะว่าข้อไหนนะที่คล้ายกันกับรูปข้างบนค่ะ ติ๊กตอก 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 ได้คำตอบกันหรือยังคะเด็กๆ ข้อไหนนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีเด็กๆกระซิบมาบอกครูโบว่ารูปภาพที่หนึ่งค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ มาต่อที่ข้อที่สามนะคะ เด็กๆมาช่วยครูโบเลือกตัวเลือกทั้งหมดสามตัวเลือกนี้ว่าธงชาติไหนที่ตรงกับธงชาติข้างบนค่ะ อ่า มาช่วยกันตอบหน่อยนะคะ มาช่วยกันวงคำตอบกันเลยค่ะ ได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือรูปภาพที่เท่าไหร่คะ รูปภาพที่สามถูกต้องเลยค่ะ มาต่อที่ข้อที่สี่กันนะคะ มาดูธงชาติตรงนี้นะคะ ว่ารูปภาพที่หนึ่ง สอง และสาม รูปภาพไหนตรงกับรูปภาพข้างบนคะ ได้หรือยังคะคำตอบ คำตอบที่ถูกต้องก็คือรูปภาพที่สองนั่นเองค่ะ เด็กเก่งมากๆเลยค่ะ ช่วยครูโบตอบไปหลายข้อเลย มาดูภาพที่ห้ากันนะคะ เรามาดูตัวเลือกสามตัวเลือกกันต่อเลยค่ะ หนึ่ง สอง และสาม เด็กๆเลือกตัวเลือกไหนดีคะ ถ้าได้คำตอบแล้ว เด็กๆช่วยบอกครูโบหน่อยค่ะ รูปไหนเอ่ย อ่า รูปที่สองเก่งมากๆเลยค่ะ มากันที่ข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ รูปธงชาติไทยนะคะ เด็กๆมาดูกันว่าสามตัวเลือกข้างล่างนี้ รูปไหนจะเหมือนภาพข้างบนเอ่ย เรามาช่วยกันตอบหลายๆคนกันเลยนะคะ มาช่วยกันหาคำตอบกันนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ได้คำตอบกันหรือยังเอ่ย ถ้าได้แล้วมาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมการศึกษาของครูโบในวันนี้สนุกกันไหมคะ ค่ะ ก็ขอให้เกมการศึกษานี้เป็นประโยชน์กับเด็กๆนะคะ ไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ